นะครับเรามาดูวิธีการสมัครเข้าฝึกอบรม ของหลักสูตรการฝึกตามความสามารถหรือที่เราเรียกกันสั้นว่า CBT นะครับเป็นหลักสูตรของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานนะครับคราวนี้ก่อนที่พวกเราจะเข้าไปสมัครฝึกอบรมนะครับในสาขาที่พวกเราต้องการ ผมขอแนะนำภาพรวมนะครับของเว็บนี้ก่อนนะครับ ให้เราเข้าไปตามลิงก์นี้นะครับ mlearning dot d s d dot go dot th ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับลิงก์นี้นะครับ เราจะพิมพ์ลิงก์นี้ใน Google Chrome นะครับหรือโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆตามที่เราใช้ตามที่เราชอบก็แล้วแต่เรานะครับแต่ว่าใช้ ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับคราวนี้ คราวนี้ก่อนที่ผมจะแนะนำวิธีการสมัครเข้าฝึกอบรมผมแนะนำส่วนประกอบของเว็บเบื้องต้นก่อนเพื่อเพื่อเป็นการให้พวกเรานะครับพิจารณา ก่อนที่จะสมัครฝึกอบรมนะครับ คราวนี้ให้เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับหน้าหลักเนี่ยมันจะมีอยู่สองส่วนข้างล่างนี้นะครับ ข้างล่างนี้นะครับก็จะมีส่วนของอการสมัครสมาชิก กับส่วนของอ การลงการลงทะเบียนนะครับการลงทะเบียนเข้าฝึกอบรมตรงนี้นะครับเนี่ย หลักการก็คือว่าการจะสมัครฝึกอบรมนั้นเราจะต้องเป็นสมาชิกก่อนตามนี้นะครับเมื่อเป็นสมาชิกเสร็จเราค่อยไปลงทะเบียนเข้ารับการฝึก เดี๋ยวค่อยกลับมาว่ากันเรื่องพวกนี้ คราวนี้ผมพาไปดูตรงนี้ก่อนข่าวสารกับส่วนนี้นะครับส่วนตรงนี้ เรื่องของข่าวสารนะครับ กับส่วนของพวกนี้ ก็คือส่วนเดียวกันนะครับข่าวสารนี้มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่า ทุกจังหวัดในประเทศไทยเนี่ย ที่พร้อม จะฝึกอบรมหลักสูตรการฝึกตามความสามารถหรือ CBT เนี่ยเขาจะมาประกาศข่าวประชาสัมพันธ์การรับสมัคร ในส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นข่าวประมาณสิบข่าวแบบสั้นๆนะครับแต่ถ้าอยากดูรายละเอียดทั้งหมดให้เรามากดที่ แท็บข่าวสารตรงนี้แล้วเราก็จะทราบว่าจังหวัดไหนบ้างเขาเปิดสาขาอะไรบ้างก็คลิกเข้าไปดูอันนี้คือส่วนที่หนึ่งนะครับ เพื่ออยากรู้ว่าจังหวัดไหนบ้างที่เขาเปิดรับสมัคร เพราะว่าตอนที่เราจะไปเลือกสาขา หลักสูตรที่เราจะสมัครเข้าฝึกอบรมนั้น มันมีเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดก็จริงแต่ว่าเขาไม่ได้เปิดทุกจังหวัดนะครับฉะนั้นเพื่อความแน่ใจ ให้เรามาดูตรงนี้ก่อนว่ามันมีจังหวัดไหนบ้างที่เขาเปิดรับสมัครตอนนี้เราก็มาดูแล้วเราตอนตอนที่เราไปเลือกสาขาเราจะเลือกจังหวัดเหล่านี้แหละที่เขาพร้อม ฉะนั้นถ้าจังหวัดไหนที่เขาไม่ได้ประกาศตรงนี้แสดงว่า กดไปเลือกไปก็ไม่มีสาขาให้เราสมัครโอเคนะครับ คราวนี้อีกตัวหนึ่งที่ผมจะให้ดูก็คือตรงหลักสูตรตรงนี้มันจะมีส่วนของ อีบุ๊ก กับส่วนของหลักสูตร ก็ อ่ะลองกด อีบุ๊กก็ได้ครับอ่ะ อีบุ๊กนี้มันจะเป็นเล่มคู่มือเอกสารการฝึกอบรมของสาขาต่างๆที่พร้อมฝึกน่าจะมีอยู่ประมาณสิบเอ็ดเล่มนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะก็สี่สาขาหลักๆแต่ละสาขาก็จะมีระดับหนึ่งระดับสองเห็นไหมครับนี่คือช่างแอร์เนาะเครื่องปรับอากาศในบ้านนะขนาดเล็กระดับหนึ่งระดับสองระดับสาม สี่สาขาประมาณสิบสองเล่มอ่ะประมาณนั้นแหละ เอ่อก็สามารถโหลดไปดูได้นะครับแต่ว่าที่จะให้ดูจริงแบบเข้าใจง่ายก็ให้ไปกดที่หลักสูตรแล้วก็มาเลือกหลักสูตรตรงนี้นะครับกดตรงนี้เนาะ คราวนี้สังเกตว่ามันจะมี เอ่อเป็นตารางเป็นรหัสหลักสูตรแล้วก็มีชื่อหลักสูตรแล้วก็มีโครงร่างหลักสูตร คำถามคือว่า หลักสูตรทั้งหมดนี้ ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนี่พร้อมที่จะรับบริการให้เราเข้าไปฝึกหรือเปล่า ให้ดูตรงนี้ครับให้ดูตรงฝั่งขวามือคอลัมน์นี้ตรงโครงร่างหลักสูตรนี้ถ้ามันมี ลิงก์ ตัวไหนที่มีลิงก์ก็คือดูว่ามันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับพอเราเลื่อนเลื่อนผ่านมันจะเกิดเส้นขึ้นมานี่คือเขากำหนดลิงก์ไว้ ถ้าตัวไหนไม่มีลิงก์ก็จะเขียนว่าไม่มีไฟล์ตัวไหนที่มีลิงก์ก็จะใช้คำว่าโครงร่างหลักสูตร คำตอบก็คือว่าสาขาไหนที่เราอยากฝึก แล้วเขาพร้อมบริการให้เราฝึกไหม ของกรมนะครับ มันจะมีคำว่าโครงร่างสูตรแล้วเราก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปได้ครับคลิกขวาเมาส์งี้นะครับแล้วก็เปิดลิงก์ก็ได้หรือกดเข้าไปเลยก็ได้อย่างเงี้ยมันก็จะโหลดไฟล์เป็น พี ดี เอฟ ลงมา เนี่ยไฟล์อยู่ข้างล่างใช่ไหมครับเนี่ย เนี่ยมันก็จะโหลดลงมาตรงนี้นะครับเรากดเลยก็ได้อะสมมติผมจะดูช่างช่างช่างอ่าช่างยนต์เงี้ยผมก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับโครงร่างหลักสูตรตรงนี้ เนี่ย ผมก็สนใจหลักสูตรนี้แหละเกี่ยวกับช่างยนต์เงี้ยผมก็เลื่อนดู เอ๊ช่างซ่อมรถยนต์เนี่ยระดับหนึ่งเขาสอนอะไรบ้าง อืมเราสนใจเราก็ตัดสินใจนะครับผมถึงบอกว่าให้มาดูตรงนี้ก่อนมาพิจารณาก่อนว่า จะฝึกสาขาอะไรดี แต่ก็ไม่ใช่คำตอบ ว่าทุกจังหวัดจะเปิดสาขาที่เราต้องการนะผมถึงให้มาดูตรงข่าวสารก่อนว่าจังหวัดไหนเขาเปิดสาขาอะไรบ้างแต่ตัวนี้คือให้รู้ว่า ในกรมเราเนี่ย เขาพร้อมจะให้บริการฝึกอบรมอ่ะหลักสูตร CBT นี่สาขาอะไรบ้างให้มาดูตรงนี้แหละว่าสาขานี้ ที่มีโครงร่างหลักสูตรนี่ นั่นแหละ คือสาขาที่มันพร้อมนะครับที่มีสีน้ำเงินอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยพร้อมหมดนะครับสีน้ำเงินส่วนสีดำนี้คือไม่มีไฟล์คือไม่พร้อมโอเคนะครับจบนะครับ ผมต้องการบอกให้รู้ว่าผมต้องการให้ข้อมูลเพื่อให้พวกเราเอาข้อมูลตรงนี้ไปพิจารณาก่อนตัดสินใจว่า ถ้าจะเรียนเรื่องเนี้ยเขาสอนอะไรบ้างนะครับโอเคกลับมาหน้าแรก คราวนี้ขั้นตอนการสมัครนะครับให้เรา สมัครสมาชิกก่อนกดเข้าไปตรงนี้นะครับ อ่าคราวนี้ พอสมัครสมาชิกให้เรากรอกอีเมลของเราเข้าไป ตัวนี้นะครับผมได้สมมุติอีเมลขึ้นมานะครับ ชื่อว่า mlearning ตามนี้นะครับ อ่าผมไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าเมลนี้ผมสุ่มๆเอาเฉยๆคราวนี้เราก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ รหัสผ่านนี้จะต้องมีทั้งตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็ก แล้วก็ตัวหนังสือนะครับ ตามที่บอกว่า ตัวอักษรไม่น้อยกว่า แปด ตัวต้องมีตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กอ่าแล้วก็มีตัวเลขอย่างน้อยหนึ่งตัวผสมอยู่นะครับ อ่าผมก็พิมพ์เข้าไปนะครับ อ่าตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ใส่เหมือนกันนะครับ แต่การใส่รหัสต้องมีตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กตัวเลขอย่างเงี้ยผสมกัน คราวนี้ผมใส่ไปแล้วนะครับ ถ้าถ้าเราเคยสมัครอยู่แล้วมันจะสมัครไม่ผ่านนะครับ ลองติดต่อเจ้าที่เขาเพื่อลบบัญชีเก่าเราออก มันถึงจะสมัครผ่าน ไม่งั้นบัญชีมันซ้ำกันมันจะสมัครไม่ผ่านนะครับ บอกบอกไว้ก่อนนะครับเผื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น แต่ถ้าใครเคยฝึกกับหน่วยงานแล้วก็ไม่ต้องสมัครตรงนี้ครับ ก็ล็อกอินเข้าระบบตรงนี้ไปเลยนะครับ ใช้ข้อมูลเก่า โอเคนะครับ ผมกดยืนยัน แสดงว่าบัญชีนี้ยังไม่เคยมีใครสมัครนะครับผมทดสอบดูเนาะคราวนี้ ระบบจะบังคับให้เราใส่นะครับ ข้อมูลส่วนส่วนบุคคลเข้าไป คือส่วนตัวเราแหละ แล้วก็กรอกเข้าไปครับ หมายเลขบัตรประชาชน ผมก็ใส่เข้าไป สิบสาม หลักเนาะนี่ผมมั่วๆนะผมสุ่มมานะครับ ถ้าถ้ามีสำเนาบัตรประชาชนก็แนบได้นะครับ แนบได้ แต่ที่ผมไม่แนบนะ ไม่เป็นไรนะครับ ผมกรอกก็ก็คือจบแล้ว ว่าตรงนี้มันไม่ได้ใส่ดอกจันแดงไว้นะครับ ตรงแนบรูปภาพแต่มันใส่ตรงนี้นะครับ คราวนี้รูปภาพนี่ถ้าเรามีก็ก็ควรใส่นะครับ มันจะไปติดในระเบียนใบใบแสดงผลการเรียนเรา เมื่อเราเรียนเรียนจบหรือว่าเมื่อเราฝึกจบฝึกอบรมจบโอเคนะครับ ผมแนบไฟล์แล้วกัน อ่าผมได้เตรียมเตรียมรูปไว้นะครับ รูปนี้ อ่าผมแนบเข้ามาแล้วนะครับ รูปนี้ผมขนาดสองนิ้วนะ สองนิ้วนะครับสองนิ้ว อ่าต่อมาผมก็ใส่ข้อมูลส่วนตัวผมเข้าไป พิมพ์เข้าไป อ่าผมใช้คำว่านายพัฒนา นามสกุลนวัตกรรม ชื่อภาษาอังกฤษนะครับอ่า อ่าพัฒนาโอเค อืมนวัตกรรมโอเคถูกผิดค่อยว่ากันครับ ผมสมมติขึ้นให้ดูเฉยๆตัวที่มีดอกจันเนี่ยคือบังคับให้ใส่นะครับ คราวนี้เราก็กรอกรายละเอียดเข้าไป วันเดือนปีเกิดจะต้องไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ ผมกดไปมั่วๆก่อนนั่นมันสี่สิบปี อ่าผมลองอ่ายี่สิบดูสิ <laughs> ผมต้องเพิ่มสิ อ่าเอาปีห้าสิบนะครับ สิบสี่แสดงว่า เอ่อเพิ่มไกลไปเอาสี่ห้าดูสิโอเค มั่วๆนะครับไม่ได้เต็มตัวมาอ่าคราวนี้ผมก็ ศาสนาพุทธเนาะพิมพ์เข้าไปครับ สัญชาติไทย เบอร์โทรศัพท์ ใช้เบอร์จริงนะครับที่ที่ติดต่อได้นะครับ กรอกที่อยู่เข้าไปนะครับผมก็กรอกที่หน่วยงานไป โอเคตำบล อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์สามสองห้าศูนย์ สำเนาทะเบียนบ้านก็แนบได้นะครับถ้าจะแนบแต่ว่าผมไม่แนบเนาะ ก็ใช้ที่อยู่เดียวกันกับข้างบนตรงนี้ โอเคนะครับ คราวนี้ก็ไปขั้นตอนต่อไป คราวนี้เราจะยังลงทะเบียนเรื่องหลักสูตรไม่ได้นะครับให้เรากรอกข้อมูลการศึกษาก่อน ผมก็จะกดที่เพิ่มข้อมูลเข้าไป ผมเอาจบป.ตรีแล้วกันสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นี่ผมสมมุตินะครับผมจบปีหกสาม วิทยาลัยพัฒนาฝีมือแรงงานสุรินทร์แนบตัวอย่างแนบหลักฐานอะไรพวกนี้ ก็ก็ไม่จำเป็นนะครับก็แต่ถ้ามีแนบไว้ก็ดีครับ เจ้าที่เขาจะได้พิจารณา เอาไว้พิจารณาด้วย แต่ก็ไม่จำเป็นต้องแนบนะครับ เรากรอกข้อมูลตัวนี้ การศึกษานะครับวุฒิสาขาปีแค่นี้ก็พอครับแล้วก็ไปขั้นตอนต่อไป เห็นไหมครับมันมันจะให้เลือกหลักสูตรแล้ว คราวนี้ผมย้อนกลับข้อมูลฝึกอบรมดูงานถ้าเรามีเราก็เพิ่มเข้าไปประวัติการศึกษาดูงานเราก็เพิ่มเข้าไป ข้อมูลการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานถ้ามีเราก็เพิ่มเข้าไปนะครับแต่ว่าให้เข้าใจว่า ระบบบังคับให้กรอกข้อมูลบุคคลกับข้อมูลการศึกษา แล้วก็จะมีสิทธิ์เลือกหลักสูตรแต่ถ้าไม่กรอกสองแถบนี้ก็จะไม่มีสิทธิ์เลือกหลักสูตรที่เราจะเข้าฝึกนะครับโอเคเรากรอกครบแล้วแหละ คราวนี้ให้เลื่อนเมาส์ผ่านเข้าไปมันจะตรงเลขสองนี่ครับเลือกหลักสูตรอ่ามันจะมีลิงก์อยู่กดเข้าไป คราวนี้ตามที่ผมบอกคือว่าจังหวัดไหนล่ะที่เขาเปิดรับบ้างถ้าเราไปมั่วๆอย่างเงี้ยไหม อย่างเงี้ยเขาไม่เปิดเห็นไหมครับเขาไม่เปิดแล้วจังหวัดไหนเปิดล่ะก็เหมือนที่บอกไง อ่าผมมาดูตรงนี้ นี่จังหวัดไหนเขาเปิดกดที่ข่าวสารเลยครับนี่ ก็จะมีสุรินทร์มีอุทัยนะครับมีไหนอีกกาญจนบุรี อ่า มีที่ไหนอีกอย่างเงี้ยอ่าสุพรรณบุรีอย่างเงี้ยนะครับก็ลองไปดูนั่นแหละพอ พอเขาประกาศก็แสดงว่ามันน่าจะมีสาขาที่ที่เขาประกาศเนี่ยผมผมลองดูอุทัยดูซิ อุทัยธานีเนาะ อุทัยอ้าวแสดงว่าน่าจะเป็นข่าวเก่านะครับผมลองดูสิเขาเขาปิดรับตอนไหนนี่ โอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนแป๊บนึง ยี่สิบห้าพฤศจิกาถึงสามธันวาคมโอเคเขาปิดรับสมัครแล้วนะครับ ก็เลยไม่มีอ่ะคราวนี้มาดูของของสุรินทร์นะครับสุรินทร์เปิดรับสมัครอยู่นะครับ คราวนี้ผมก็จะกดสุรินทร์นะครับ อ่าไหนล่ะสอเสือนะครับสอเสือโอเค นะครับมันก็จะเจอหลักสูตรที่เขาเปิดรับสมัครเขาเปิดหนึ่งหลักสูตรก็จะมีแค่หนึ่งหลักสูตรถ้าเปิดสองหลักสูตรก็มีสองหลักสูตรเปิดสี่เปิดห้าก็จะเห็นตามนี้นะครับ แต่ถ้าใครเคยเรียนหลักสูตรที่เขาประกาศรับแล้ว เราจะสมัคร ซ้ำไม่ได้นะครับ เราจะเรียนซ้ำไม่ได้ เราต้องเรียนสาขาใหม่นะครับ แต่ใช้บัญชีเดิมนะ แต่ไปเรียนสาขาใหม่ได้นะครับ โอเคนะครับ สมมุติว่าเราเคยเรียนไฟฟ้าอย่างนี้ เราใช้บัญชีเดิมที่เคยเรียนไฟฟ้าเนี่ยมาสมัครไฟฟ้าระดับหนึ่งไม่ได้ มันจะขึ้นเป็นสีเทาๆนะครับ มันจะขึ้นเข้มๆเฉพาะตัวที่เราไม่เคยฝึกไม่เคยเรียน คราวนี้เราก็เลือกมาสักหนึ่งสาขานะครับ ผมขอเลือก การตรวจซ่อมไมโครคอมพิวเตอร์ระดับหนึ่ง คราวนี้พอกดปั๊บ มันจะมีให้ติ๊กโมดูลตรงนี้ ตรงนี้ผมไม่แนะนำให้ติ๊กนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการฝึกเฉพาะโมดูลไป มันจะไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมแนะนำนะครับ ตัวนี้ไม่แนะนำให้ติ๊กนะ เพราะว่ามันก็มีโมดูล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันก็มีหกโมดูลแหละตรงเนี้ย แต่ว่าไม่ต้องติ๊กนะครับ อ่า ให้ติ๊กเฉพาะตัวนี้ ช่วงเวลาฝึกก็ อ่า เป็นรุ่นที่หนึ่งเนี่ย เนี่ย เนี่ย ปีหกห้าอย่างเงี้ย ตามนี้นะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ก็คือฝึกระหว่างวันที่หนึ่งกุมภาถึงยี่สิบแปดกุมภาปีหกห้า เหตุผลสมัครก็เลือกเอาครับ ผมเลือกตัวนี้แล้วกัน แล้วก็กดไปขั้นตอนต่อไป โอเคนะครับ จากนั้นระบบจะให้นะครับ หรือว่ามันจะบังคับให้เราทำแบบทดสอบ ยี่สิบ ข้อ ซึ่งข้อสอบทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้มี ยี่สิบ ข้อหรอก มันมี กี่ข้อไม่รู้นะครับ แต่เยอะอยู่นะครับ มันอยู่ที่สาขานั้นว่าเอาข้อสอบเข้าไปกี่ข้ออาจจะร้อยข้อ สองร้อยข้อ สามร้อยข้อไม่รู้ แต่มันจะแรนดอมเข้ามาเนี่ย สาขาเนี้ยมันอาจจะเป็นร้อยแต่มันจะแรนดอมมาแค่ยี่สิบอย่างเงี้ย อาจจะมีสามร้อยก็จะแรนดอมมาแค่ยี่สิบข้ออย่างเงี้ยครับ สุ่มมาให้เรา ซึ่งแต่ละคนน่ะ ที่สมัครข้อสอบจะไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคเนาะ ผมก็จะเริ่มทำแบบทดสอบ อ่าผมก็ทำไป คราวนี้แบบทดสอบนี้ก็ขอให้เราอ่านดีๆ ทำดีๆ ทำให้มันถูก ไม่ใช่กามั่วๆไปนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลคะแนนในระบบด้วย ฉะนั้นผมแนะนำให้ทำให้ดีที่สุด ทำให้ถูกที่สุดอย่างนี้ ประมาณนั้นแหละ โอเค ผมก็จะ ทำไปเรื่อยนะครับ ผมลืมบอกไปว่าเวลาเราเราเลือกนะครับ เราสามารถทำข้อสอบข้อไหนก่อนก็ได้ครับนี่สามารถกดเลือกทำข้อสิบก่อนนี้ ผมก็ทำได้นะครับ ข้อสอบมียี่สิบข้อนะเราจะทำข้อไหนก่อนก็ได้ มันก็มีเวลาจับอยู่นะครับ ก็ทำข้อสอบให้เสร็จก่อนที่มันจะหมดเวลานะครับ มันให้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะครับ ยี่สิบข้อ โอเคนะครับ เราจะเรียงลำดับทำข้อสอบก็ได้ ไม่เรียงก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา โอเค ผมกลับไปข้อสองเมื่อกี้ เมื่อกี้ข้อหนึ่งกาไปแล้ว ข้อสองนะครับ ก็อ่านโจทย์ดีๆ แล้วก็ทำให้มันถูกก็แล้วกันนะครับ ผมแนะนำได้แค่นั้น คือมันไม่เกี่ยวกับการวัดผลหรอกสอบผ่านไม่ผ่านตัวนี้ แต่ว่ามันจะเป็นคะแนนประเมินเบื้องต้น ให้เราด้วย ติด ติด ติดที่ในระบบด้วย แล้วก็ถ้าเราอยากได้คะแนนนี้มันก็ ก็เป็นผลดีกับเรา ถ้าเราทำผ่าน ถ้าทำดีมันก็โอเคนะครับ อีกอย่างมันก็เป็นคะแนนส่วนหนึ่งที่เจ้าที่เขาจะดูว่าเราพอมีพื้นฐานเรื่องนี้หรือเปล่า เพราะว่าการสมัครก็ไม่ใช่ว่าสมัครปั๊บเขาจะรับนะครับ ข้อมูลเรานี่เจ้าที่เขาจะเอาไปพิจารณาทีหนึ่ง เดี๋ยวมันจะเปิดระบบให้ดูนะครับ ว่าเจ้าที่เขาจะเข้าระบบดูตรงไหนนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้สมัครให้เสร็จก่อน ก็ไปข้อต่อไปได้ หรือเลือกข้ออื่นที่เราสนใจ อ่า เราไปเลือก เรา เรา เราข้ามไปข้ออื่นก่อนก็ได้ แล้วแต่เรานะ โอเคนะ เดี๋ยวผมกลับมาข้อสองแล้วกันนะครับ โอเคครับ ผมก็ทำมาถึงข้อ ยี่สิบ แล้วนะครับ ก็อ่านโจทย์ดีๆนะครับ แล้วก็ตอบไม่ถูกด้วยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ พอผมทำเสร็จแล้ว ผมก็กดส่งแบบประเมินแค่นี้เองนะครับ กลับไปหน้าหลัก อ่า คราวนี้ อ่า มันก็จะอยู่มุมขวานะครับ มุมขวาบนคราวนี้มันก็จะมีโปรไฟล์ของเราอยู่นะครับ เราก็กดดูครับ อ่า นี่คือข้อมูลเรา อ่า คราวนี้ตอนนี้นะครับ สถานะเราเนี่ยเป็นแค่ผู้สมัครนะครับ เป็นแค่ผู้สมัครนะครับ ข้อมูลส่วนตัวนี้อย่าลืมนะครับ เรากรอกทีหลังได้นะครับ พวกนี้เราเพิ่มทีหลังได้ แต่ที่สำคัญนั่นคือข้อมูลส่วนบุคคลกับข้อมูลการศึกษานี้จำเป็นต้องกรอก ไม่งั้นเลือกหลักสูตรไม่ได้นะครับ ว่าตามนี้แล้วกัน สถานะตอนนี้นะครับ รอการตรวจสอบสิทธิ์จากเจ้าที่ที่หน่วยฝึกที่เขาประกาศรับสมัคร เขาจะไปดูผลสอบเราเมื่อกี้ แล้วก็ข้อมูลส่วนบุคคลเราตรงนี้แล้วว่าเขาจะรับเราเข้าฝึกไหมนะครับ เนี่ยพวกนี้เขาจะรับเราเข้าฝึกหรือเปล่า เขาก็จะไปอนุญาตตรงนั้น อ่ะ เดี๋ยวผมจะเข้าระบบให้ดูนะครับอ่านะครับ ตัวนี้ก็คือโปรแกรมที่เป็นตัว control นะครับ เป็นตัวหลักนะครับ ที่เจ้าที่หรือว่าครูฝึกนะครับ เขาใช้ในการบริหารจัดการเรา เวลาเราฝึกอบรม อ่านะครับ ผมจะเข้าไปให้ดูเลยนะครับอ่านะครับ พอเจ้าที่เขาเข้ามาคราวนี้เขาจะพบข้อมูลเราที่สมัครเมื่อกี้เห็นไหมครับเนี่ยพัฒนานวัตกรรมการตรวจซ่อมไมโครคอมพิวเตอร์เห็นไหมเราสมัครวันที่ สิบหก ธันวานะครับ เห็นไหมครับ ผมก็จะกดเข้าไป ตอนนี้มีคนสมัครสองคนนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นเครื่องปรับอากาศ ตัวนี้คือคอมพิวเตอร์ อ่ะ ผมกดเข้าไปคอมพิวเตอร์นะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวแป๊บนึง อ่า ผมลืมให้ดูอะไรแป๊บนึง สังเกตว่าสถานะของของคนสมัครตอนนี้คือรอการตรวจสอบเจ้าที่ทั้งคู่นะครับ อาจจะต้องมีเจ้าที่ที่ดูแลเรื่องเรื่องพวกนี้สาขาพวกนี้เขาเข้ามาอนุมัติ แต่ตอนนี้ผมจะสาธิตอนุมัติสาขาซ่อมคอมพิวเตอร์ให้ดูนะครับ กดเข้าไป คราวนี้ข้อมูลของพวกเราที่กรอกเนี่ยมันก็จะมาปรากฏในระบบตรงนี้ ทั้งข้อมูลส่วนบุคคลรูปภาพรูปถ่ายเราแหละ อ่า แล้วก็ข้อมูลการศึกษาที่เรากรอกข้อมูลต่างๆที่เรากรอกกันแหละครับ อยู่ตรงนี้หมด คราวนี้เจ้าที่เขาก็จะมาที่แถบหลักสูตรการฝึกตรงนี้นะครับ ก็จะพบข้อมูลการสมัครของเรา คะแนนตรงนี้คือคะแนนที่เราสอบเมื่อกี้เห็นไหมครับ ถ้าเราทำออกมาดีคะแนนก็จะสูง แต่ถ้าเราทำออกมาดีคะแนนก็จะจะต่ำนะครับ มันจะไปปรากฏในใบประเมินคะแนนเราด้วยตรงนี้ แต่ก็ไม่เกี่ยวกับว่าจบไม่จบไม่เกี่ยวนะครับ คะแนนนี้ไม่เกี่ยว โอเคเนาะ แต่มันเป็นเกณฑ์หนึ่งที่ให้เจ้าที่เขาพิจารณาว่าเราโอเคไหมทำข้อสอบโอเคไหมอะไรมาทีนี้ผมไม่ได้ทำดีนะผมทำมั่วๆไปเฉยๆนะครับ โอเค คราวนี้สถานะมันก็จะมีอยู่สี่สถานะก็คือยกเลิกการสมัคร รอสัมภาษณ์ไม่ผ่านหรือว่าผ่านเห็นไหมครับ ผมก็จะ พิจารณาจากคะแนนสอบตรงนี้ แล้วก็ข้อมูลส่วนบุคคลของเราตรงนี้ประมาณนี้ ผมก็ พิจารณาแล้ว โอเคผ่านผมก็กดผ่านนี้ครับ อ่าแล้วก็ยืนยัน ตกลง นะครับ นี่เจ้าที่เขาทำอย่างนี้อ่าบันทึกนะครับ โอเค คราวนี้เราดูสถานะเราใหม่นะครับ จากเมื่อกี้เราอยู่ที่สถานะของผู้สมัครเข้ารับการฝึก คราวนี้เราจะเข้าไปเป็นผู้รับการฝึกแล้ว ผ่านการคัดเลือกแล้ว อ่าเจ้าที่ตรวจสอบแล้วว่าเราเราผ่านแล้วแหละอ่าสามารถเข้าฝึกกับเราได้อ่า มันก็จะมาอยู่ในห้องผู้รับการฝึกตรงนี้ นะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ จากเดิมที่เมื่อกี้เราอยู่ที่ผู้สมัคร เราก็มาอยู่เป็นผู้รับการฝึกแล้ว คราวนี้กลับไปดูตรง หน้าของเราคราวนี้ ตรงนี้มันก็จะมีข้อความแจ้งเตือนว่า ว่าอะไรกดเข้าไปดูนะครับ ท่านได้รับการคัดเลือกเป็นผู้รับการฝึกสาขานี้แล้วนะครับ ถ้าเราสมัครหลายสมัครหลายสาขา มันก็จะขึ้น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 แจ้งเตือนเรามาตามที่เราสมัครนะครับ ให้เข้าใจตามนี้ คือหนึ่งคนเนี่ยสามารถสมัครได้หลายสาขานะ แต่คุณต้องบริหารจัดการเวลาคุณเองให้ให้เรียนให้ครบให้ได้ให้ผ่านทุกวิชาให้ได้ อันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะ ผมพูดฟังเฉยๆว่าถ้าเราสมัครหลายสาขาเนี่ยมันก็จะปรากฏตรงนี้ให้เห็น คราวนี้มาเช็คสถานะการฝึกอบรมใหม่ เห็นไหมครับ จากเมื่อกี้รอการตรวจสอบสิทธิ์ก็จะกลายเป็นสิทธิ์เป็นผู้รับการฝึกอบรมแล้ว แค่นี้เราก็สามารถที่จะเข้าไปฝึกอบรมนะครับ แต่คราวนี้การที่จะเข้าไปฝึกอบรม เข้าไปยังไงนะครับมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมปิดตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ มาที่หน้าแรก คราวนี้ในหน้าแรกเว็บนี้มันจะมี โปรแกรมนะครับ เราจะต้องเข้าฝึกอบรม จากแอปนะครับ มันจะมีแอปที่ อยู่ใน Google Play แล้วก็ App Store นะครับใครเป็น Android ก็กดที่ Google Play นะครับ หมายถึงสมาร์ทโฟนเรานะ ถ้าเป็นระบบปฏิบัติการ iOS ก็เลือก App Store หรือถ้าใครจะเรียนผ่าน พี ซี ก็เลือก Get in Windows ตรงนี้นะครับ ฉะนั้น ถ้าผมจะเรียนผ่านมือถือ ผมก็ต้องดาวน์โหลดโปรแกรมนี้ติดตั้ง ดาวน์โหลดแอปนี้ติดตั้งที่โทรศัพท์ผมนะครับ แต่ตัวอย่างนี้ผมจะโหลดโปรแกรมนี้ ลงเครื่องแล้วก็ติดตั้งครับ ผมก็กดตรงนี้ ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดลงนี้นะครับ คราวนี้ผมก็ทำการติดตั้งโปรแกรมนี้เข้าไป ผมสร้าง ไอคอนไว้ที่หน้าจอนะครับ เน็กไปเลย อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับว่าถ้าผมจะเรียนผ่านระบบนะครับ อ่า อ่า ผมเปิดใช้ดูเลยฮะผมลองรันเลยนะ เปิดใช้ให้ดูเลยคราวนี้ ตอนนี้เราเป็นผู้รับการฝึกแล้ว แต่ว่าเรายังเข้าฝึกไม่ได้นะ เพราะว่า ทางหน่วยงานยังยังไม่ได้เริ่มฝึกอบรม เพราะว่าถ้าถ้าดูปฏิทินเมื่อกี้ตอนเราเลิกหลักสูตร เขาจะเริ่มฝึกวันที่หนึ่งกุมภาใช่ไหมครับ ถึงยี่สิบแปดกุมภาสาขานี้นะ ฉะนั้นเราเข้าไปเรียนตอนนี้เราก็เรียนไม่ได้นะครับ ก็แต่ผมจะเข้าไปดูนะครับ ผมก็จะกรอกเมลนะครับ ที่ผมสมัคร ในเว็บเมื่อกี้ที่ผมสมัครในเว็บนี้นะครับ ผมกรอกเข้าไป แล้วก็ตามด้วยรหัสนะครับ เข้าไปกด เข้าสู่ระบบนะครับ ถ้าลืมรหัสก็ให้แจ้งเจ้าที่นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีสาขาที่เราสมัคร แล้วก็เรียนไปเรื่อยนะครับ ส่วนการเรียนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปนะครับ เพราะคลิปนี้มันก็ยี่สิบสามนาทีแล้ว มันจะยาวเกินไป ฉะนั้นนี่คือการเข้าเข้ามาฝึกอบรม เราจะใช้โปรแกรมนี้ในการเข้าฝึกอบรม อ่า อ่า นะครับ นี่คือเรามีสาขาเดียวครับ ถ้าเรามีหลายสาขาก็จะรัน สอง สาม สี่ ห้า สาขาตามที่เราเข้าฝึกกันแหละครับ โอเคนะครับ นี่คือการเข้าฝึก นี่คือผมสาธิตก็คือเข้าฝึกผ่านคอมพิวเตอร์ให้ดูนะครับ จะต้องโหลดโปรแกรมลงก่อนนะครับ ลงเครื่องก่อน จะเป็นโน้ตบุ๊ก จะเป็น พี ซี ก็ต้องโหลดลงก่อน อ่า เดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองเชื่อมผ่านโทรศัพท์ให้ดูซิ ว่าทำได้ไหม อ่ะนะครับ ถ้าเราดูที่จอมอนิเตอร์นะครับ ที่โทรศัพท์ผมตอนนี้นะ จะสังเกตว่าผมได้โหลดแอปตัวนี้ติดตั้งลงเครื่องคอม เอ่อ ลงสมาร์ทโฟนผมเรียบร้อยแล้วนะครับ คือแอปตัวนี้นะครับ ของผมเป็น Android นะ ผมกดเข้าไป ผมก็ติดตั้งนะครับ อ่า ติดตั้งลงสมาร์ทโฟนผมมาแหละนะครับ อ่า ผมติดตั้งแล้วนะ คราวนี้ผมจะลองล็อกอินเข้าไปให้ดูนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเรามีสองทางที่จะเข้าฝึกอบรมก็คือจะเรียนผ่านสมาร์ทโฟนของเรา หรือจะเรียนผ่าน คอมพิวเตอร์เราก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมกรอกเข้าไปก่อน โอเคนะครับ พอกรอกเสร็จเราก็ตกลงนะครับ เข้าระบบ ถ้าเข้าไม่ได้คือกรอกรหัสไม่ถูกนะครับ ก็แจ้งเจ้าที่เขานะครับ อ่า คราวนี้ครับ ถ้าดูในโทรศัพท์เราก็จะเห็นว่าตอนนี้มีประชาสัมพันธ์ตรงนี้ของของจังหวัดนั้นๆนะครับ ที่เขาประกาศข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ซึ่งหน้าตาตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ ของแต่ละจังหวัดนะ คราวนี้เราสมัครสาขาอะไรบ้าง มันก็จะขึ้นให้เราดู ตอนนี้เราสมัครแค่สาขาเดียวเมื่อกี้ ถ้ามีสองสาขาสามสาขา มันก็จะมีลูกศรชี้ไปทางขวาให้เราเลื่อนนะครับ เป็นสไลด์ เราก็กดรูปกระดาษดูเห็นไหมครับ นี่คือเราสมัครสาขาเดียวนะครับ ผมจะกดลองดูแบบทดสอบดูซิ กดเข้าไปนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ได้เริ่มฝึกนะครับ และจริงๆเราก็ยังฝึกไม่ได้นะครับ ถ้ายังไม่ถึงกำหนดวันที่เขา ประกาศ คือตรงนี้ตัวอย่างนี้ผมประกาศวันที่หนึ่งกุมภาถึงยี่สิบแปดกุมภาหกห้าเริ่มฝึกฉะนั้นวันนี้วันที่สิบหก ธันวาหกสี่ ถึงเราเข้าไปเราก็ ทำได้แค่แบบทดสอบก่อนฝึกแต่เราจะยังไม่สามารถดูวิดีโอได้ยังไม่สามารถโหลดเอกสารได้นะครับ ฉะนั้น ก็สถานะเราตอนนี้เป็นแค่ผู้รับการฝึกอยู่นะครับแต่ก็ยังเข้าฝึกไม่ได้จนกว่าจะถึงกำหนด แล้วก็เรียนอย่างนี้นะครับก็เลือกรูปกระดาษนะครับเลือกสาขาอย่างเงี้ย นี่มันก็จะมีหน่วยฝึกในฝึกนี้เรียนอะไรบ้างก็กดเข้าไปนะครับ มีกี่เรื่องแล้วก็เรียนไปเรื่อยแต่ว่ามันระบบมันจะบังคับให้ทำแบบทดสอบก่อนฝึกแล้วก็ศึกษาจากวิดีโอ ศึกษาจากเอกสารแล้วก็ทำแบบทดสอบหลังฝึกไปเรื่อยครับเดี๋ยวค่อยว่ากันวิธีการฝึกนะครับเดี๋ยวดูคลิปตัวต่อไป ฉะนั้นคลิปการสมัครฝึกอบรมนะครับ แล้วก็การเข้าฝึกอบรม ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ให้ดูคลิปตัวต่อไปวิธีการเข้าฝึกนะครับโอเคครับขอบคุณครับ